ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำความรู้จักกับเชื้อราเขียวนะคะ Metarhizium anisopliae นะคะ เชื้อราเขียวตัวนี้นะคะ ก็มีความสามารถในการลงทำลายแมลงศัตรูข้าว ไม่ว่าจะเป็นในนาข้าว ในผัก ในพริกนะคะ เชื้อราเขียวตัวนี้ก็สามารถลงทำลายแมลงได้หมดนะคะ โดยเราจะเน้นในนาข้าวเป็นพวกเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลนะคะ เชื้อราเขียวตัวนี้มีประโยชน์ตรงที่สามารถ ใช้แทนสารฆ่าแมลงได้นะคะ แล้วก็มีวิธีการนำไปใช้เนี่ยเราก็จะมีการขยายเชื้อราลงถุงข้าว โดยเราจะเน้นการขยายเชื้อราลงถุงข้าวเพื่อเพิ่มปริมาณให้ได้มากๆส่งเสริมให้เกษตรกรสามารถนำเชื้อราตัวนี้ไปใช้ในการควบคุมแมลงศัตรูพืชได้ง่ายๆ แล้ววันนี้เรามีวิธีการสาธิตการขยายเชื้อราเขียวลงถุงข้าวด้วยวิธีง่ายๆ มาฝากเกษตรกรไปรับชมกันเลยค่ะ
ตอนนี้เราก็เข้าสู่ขั้นตอนวิธีการทำนะครับ หลังจากที่เราเตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเตรียมบีกเกอร์2ใบนะครับ ขนาด 200 ml นะครับ ซึ่ง อันนี้ครับของผมก็จะมีปริมาตรบอกไว้นะครับ แต่ถ้าอย่างที่เราทำทั่วไปนะครับ ถ้าเราไม่มีอุปกรณ์ตัวนี้ เราสามารถใช้ แก้วเปล่าแทนได้นะครับ ซึ่งเราจะเทน้ำกลั่น ในปริมาณที่พอเหมาะนะครับ อย่างเช่นปริมาณที่พอดีพอดีนะครับ ประมาณขนาดนี้นะครับ อย่างของผมมีปริมาตร ที่บอกไว้ที่ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ ผมก็จะทำการเทน้ำกลั่นนะครับ อันนี้ผมก็จะเทน้ำลงไปนะครับ ขนาด 200 ml นะครับ ครับ อันนี้ก็จะได้น้ำกลั่นปริมาณ 200 ml นะครับ ขั้นต่อมานะครับ เราก็จะทำการ ผสมกับน้ำยาจับใบนะครับ ซึ่งตัวนี้เราสามารถ หาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ แต่ถ้ายังไม่มีตัวนี้จริงๆนะครับ เราสามารถใช้น้ำยาล้างจานทดแทนกันได้นะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ เราก็จะทำการ เตรียม น้ำกลั่นผสมกับ น้ำยาจับใบนะครับ โดยทำการดูด ยาจับใบนะครับ ปริมาณ1หลอดนะครับ อันนี้ก็ดูดขึ้นมานะครับ ดูดมาเสร็จแล้วเราก็ทำการผสม กับน้ำกลั่นนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ น้ำยาจับใบจะเหนียวนิดนึงนะครับ ต้องคนนานนิดนึงนะครับ อันนี้เราก็จะได้น้ำกลั่นที่ผสมกับน้ำยาจับใบเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็จะข้นนิดนึงนะครับ พอได้แล้วเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาทำการเตรียมหัวเชื้อนะครับ ซึ่งหัวเชื้อทุกคนก็อาจจะมีนะครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับ สีเขียวขุ่นๆนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ เราก็ทำการ เอาน้ำกลั่นนะครับ ผสมกับหัวเชื้อนะครับ ใส่น้ำไปให้ทั่วเพจนะครับ พยายามอย่าให้กระเด็นออกจากเพจนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับทำการขูดหัวเชื้อนะครับ เราก็จะใช้ตะเกียงแอลกอฮอล์ครับ ซึ่งตัวเนี้ย ถ้าเราหาซื้อไม่ได้หรือไม่มีนะครับ เราสามารถใช้เทียนไขใช้แทนก็ได้นะครับ ต่อมานะครับ เราก็จะจุด ตะเกียงนะครับ เพื่อฆ่าเชื้อในอากาศนะครับ อย่างแอลกอฮอล์ที่จะใช้ฆ่าเชื้อในอุปกรณ์นะครับ ก็จะใช้แอลกอฮอล์ 95% นะครับ ซึ่งจะเข้มข้นนิดนึงนะครับ แล้วก็จะมีแอลกอฮอล์ 70% นะครับ ตัวนี้เราจะใช้ฆ่าเชื้อที่มือนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ เราก็ จะฆ่าเชื้อที่อุปกรณ์นะครับ ซึ่งช้อนที่จะใช้ขูดหัวเชื้อนะครับ ก็จะทำการจุ่มลงในแอลกอฮอล์ 95% นะครับ แล้วมาจุดที่ตะเกียงนะครับ ให้ไฟลุกแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ทิ้งไว้ประมาณสัก 2 วินาทีนะครับ พอเราได้ช้อนเสร็จแล้วนะครับ ช้อนที่ฆ่าเชื้อเสร็จแล้วครับ เราก็จะทำการ ขูดหัวเชื้อนะครับ อันนี้เราก็จะขูดเบาๆนิดนึงนะครับ พยายามขูดอย่าให้อาหารเลี้ยงเชื้อติดขึ้นมานะครับ เราก็ทำการขูดให้ทั่วๆเพจนะครับ อย่างขั้นตอนในการขูดหัวเชื้อนะครับ พยายามอย่าให้ น้ำที่ผสมกับหัวเชื้อกระเด็นออกมานะครับ อันนี้ถ้าน้ำไปไม่ทั่วเพจเราก็สามารถเอียงเพจได้นิดนึงนะครับ อันนี้เราก็จะขูดหัวเชื้อใกล้เสร็จแล้วนะครับ พอเราได้หัวเชื้อมานะครับ เราก็จะถ่ายหัวเชื้อที่ได้นะครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับ ลงในบีกเกอร์เปล่านะครับ อย่างขั้นตอนการดูดนะครับ เราพยายามอย่าให้ หลอดดูดโดนกับขอบของเพจอาหารเลี้ยงเชื้อนะครับ อันนี้เราก็จะใช้น้ำกลั่นที่ผสมกับน้ำยาจับใบล้างหัวเชื้ออีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้เราดูดหัวเชื้อหมดแล้วนะครับ เราก็จะเทน้ำกลั่นผสมกับหัวเชื้อที่เราได้มานะครับ ก่อนที่จะทำการเทน้ำกลั่นนะครับ เราก็จะฆ่าเชื้อตรงปากแก้วนิดนึงนะครับ โดยการลนตะเกียงแอลกอฮอล์นะครับ เราลนเสร็จแล้วเราก็เทใส่ลงในบีกเกอร์หัวเชื้อนะครับ พอเทเสร็จแล้วเราก็คนให้หัวเชื้อเข้ากับ น้ำกลั่นที่ผสมน้ำยาจับใบที่เราเตรียมไว้นะครับ เราก็จะได้หัวเชื้อในลักษณะสีแบบนี้นะครับ จากที่เราเตรียมหัวเชื้อ ราเขียวเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาดูข้าวกันบ้างครับ อันนี้เราก็หุงข้าวเสร็จแล้วนะครับ ข้าวก็จะมีลักษณะ กึ่งสุกกึ่งดิบนะครับ เราจะไม่ใช้ข้าวสุกจนเกินไปนะครับ เนื่องจากข้าวสุกจะทำเวลาขั้นตอนการบ่มเชื้อนะครับ จะได้เชื้ออื่น ขึ้นมาแทนนะครับ เราก็จะมาทำการตักข้าวนะครับ อันนี้เราก็จะใช้ถุงขนาด6x9 นะครับ เราก็จะมาทำการตักเชื้อนะครับ ก่อนที่จะตักนะครับ เราต้องทำการฆ่าเชื้อที่อุปกรณ์ก่อนนะครับ อันนี้เราทัพพีเราก็จะทำการ พ่นแอลกอฮอล์ไปนะครับพ่นให้ทั่วนะครับ พอเราพ่นเสร็จปุ๊บเราก็จะทำการตักข้าว ข้าวที่เราตักนะครับ ตักใส่ถุง เราจะทำการตักประมาณ1ทัพพีนะครับ ทัพพีพูนๆนะครับ แบบนี้นะครับ ข้าวนี้ยังร้อนอยู่นะครับ เราก็จะทำการ พันปิดปากถุงนี้ครับ เพื่อ อบความร้อนให้ความร้อนฆ่าเชื้อที่อยู่ภายในถุงนะครับ เมื่อเราตักข้าวเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทิ้งข้าวไว้ให้เย็นก่อนนะครับ เราจะรู้ได้ไงว่าข้าวเย็นนะครับ เราก็จะเอาข้าวมาแตะไว้ที่มือครับ ถ้าเราทนความร้อนได้นะครับ ทิ้งไว้ประมาณสัก3วิเราก็สามารถนำข้าวมาทำการขยายเชื้อราได้แล้วนะครับ ในขั้นตอนการขยายเชื้อรานะครับ เราก็จะจุดตะเกียงอีกครั้งนึงครับ เพื่อฆ่าเชื้อที่อยู่ในอากาศนะครับ เราก็จะนำข้าวที่เรา คิดว่าเย็นแล้วนะครับ แตะไว้ที่ฝ่ามือแบบนี้นะครับ อันนี้ใช้ได้แล้วนะครับ เราก็จะทำการขยาย เชื้อรานะครับ รีดปากถุงนะครับ ให้ข้าวแบนลักษณะแบบนี้ครับ แล้วเราจะจับ ในขั้นตอนการขยายนะครับ เราจะจับที่ปาก ถุงข้างๆแบบนี้นะครับทำการดูดหัวเชื้อขึ้นมาประมาณ2หลอดนะครับ พอเราถ่ายเชื้อเสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะทำการ ปิดปากถุงนะครับ โดยใช้แม็กนะครับ แบบนี้นะครับ เมื่อเราแม็กเสร็จแล้วเราก็ทำการเขย่าให้เชื้อ เข้ากันนะครับ พอเสร็จแล้วเราก็เอามาวางผึ่งไว้ในที่อากาศถ่ายเทนะครับ อันนี้เราก็ทำทุกขั้นตอนเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้รูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับ เราก็จะนำเชื้อราตัวนี้ไปบ่มในที่ ที่มีอากาศถ่ายเทนะครับ ประมาณ 7-14 วัน เชื้อก็จะเดินเต็มถุงแล้วครับ อันนี้ผมก็จะมีตัวอย่าง เนี่ยครับ ก็จะเป็นเชื้อราเขียวเหมือนกันนะครับ แต่อันนี้จะบ่มไว้ได้ประมาณ 2-3 วันนะครับ พอ 7-14 วันก็เชื้อก็จะเดินเต็มถุงนะครับ หลังจากที่เราได้เชื้อราเขียวที่เดินเต็มถุงนะครับ เราก็จะนำไปใช้โดยใช้พ่นในอัตรา 2 ถุงต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับ โดย การพ่นนะครับเรา อันนี้ผมแนะนำให้พ่นในช่วงตอนเย็นนะครับ เนื่องจากเขา มีน้ำค้างเยอะนะครับ เชื้อราตัวนี้จะมีประสิทธิภาพได้ดีที่สุดนะครับ และนี่คือประโยชน์ของเชื้อราเขียวนะครับ ซึ่งมีความปลอดภัยต่อผู้ผลิตผู้บริโภคและสิ่งแวดล้อมครับ ซึ่งเกษตรกรท่านใดสนใจหัวเชื้อนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ศูนย์วิจัยควบคุมศัตรูพืชโดยชีวินทรีย์แห่งชาติภาคเหนือตอนล่างนะครับ มหาวิทยาลัยนเรศวรครับ